นี่นะมาขึ้นตังนะ อันนี้ร้านประจำผมนะร้านประจำร้านประจำพ่อค้าสายบุญนะพ่อค้าสายบุญถูกหวยนะแปดสามนะ เขาบอกให้ตาม YouTube ผมนะตั้งสี่ห้าใบเลย ตาม YouTube ผมไม่ตามนะทุกคน ไม่ตามกันนะไม่มีความศรัทธาเราจะไปถวายเนี่ยดวงพระอาจารย์ผมด้วยที่สอน วิชาผมอ่ะ อันนี้ผมจะมาซื้อร้านนี้ประจำนะ อ่าดูเป็นแนวทางได้เดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะพ่อเนาะ อ่ามีดูเป็นแนวทางได้นะดูเปล่าๆได้แหละดูเปล่าๆอ่า ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ครับผมอันนี้มารับตังค์นะมารับตังค์มารับตังค์นะไปเลย มันมันเองเด้องวดหน้าขอให้ได้เท่าไหร่นะนี่ เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
แปดร้อยสี่
ร้อยสี่สิบบาท
งวดหน้าขอให้ได้ รางวัลที่หนึ่งนะมัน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 เฮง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 เดี๋ยวใส่ไว้เป็นที่ดีก่อนเอาคิดตังเลยพ่อคิดตังเลยที่ติดพ่อ
ดีจดไว้
ป้าอูดฮะ
ดีจดไว้
ป้าอูด
กำก่อนกำก่อน
นะครับเดี๋ยวเรา อันนี้แล้วนะเดี๋ยวเราหวยนี่มาเซ็นทุกงวดนะหวยนี่มาเซ็นทุกงวดนะ นะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวโอเคนะ ก็ตามที่เห็นนะมันมันเด้อพุทธังโปรดโชคทำมัน ทุกทางโปรดโชคทำมันโปรดรับสามคำโปรดทรัพย์เด้องวดหน้านะให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อสามารถตมานโมพุทธิยะสาธุ อ่าโอเค